นายสิบบวรแก้วงามรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในหลายจังหวัดส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนรวมถึงวัดและที่พำนักสงฆ์ในพื้นที่ประสบภัยหลายแห่งได้รับความเสียหายนายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงสั่งการให้กองพุทธศาสนสถานประสานงานกับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยได้ลงพื้นที่สำรวจวัดต่างๆที่ได้รับความเสียหายเพื่อจัดสรรงบประมาณในการช่วยเหลือตลอดจนบูรณะซ่อมแซมหลังน้ำลดโดยที่ผ่านมาสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดที่ประสบภัยได้ร่วมกับคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมและหน่วยงานภาครัฐให้การช่วยเหลือถวายเครื่องสมณบริโภคแก่พระภิกษุสามเณรและมอบเครื่องบริโภคแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยรวมถึงประสานนำเครื่องสูบน้ำและถุงทรายเข้าไปช่วยเหลือวัดในหลายพื้นที่เช่นวัดในเขตพื้นที่บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการจนสามารถบรรเทาความเดือดร้อนได้มาริชโยรายงาน